I Love Thailand สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน SCB ePassbook รถจักรยานยนต์ Honda
กลับมาทำความรู้จักกับประเทศไทยของเราให้มากขึ้นกันต่อนะคะกับ I Love Thailand ในรอบนี้นะคะ เราจะมีช่องว่างแล้วค่อยๆเติมคำในช่องว่าง ให้แต่ละท่านเนี่ยเดาว่าน่าจะเป็นสถานที่สำคัญหรือสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนของประเทศไทยนะคะตบไฟ ตอบถูกได้1คะแนนและได้สิทธิ์ออกมาพาช้างไปเที่ยวณจุดนั้นนะคะ แล้วถ้าวางช้างตรงกับจุดที่ใช่อีกก็ได้ไปอีก2คะแนนนะคะ
เกมท่องเที่ยวไทยสนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เริ่มเก็บ3คะแนนแรกกันกับสถานที่ท่องเที่ยว แห่งนี้ อุ้ยตาย
คิดว่าชื่อทุ่งแสลงหลวงครับ
ทุ่งแสลงหลวง1คะแนน
สุดยอดครับคุณเป๊กครับ
พาช้างไปเที่ยวทุ่งแสลงหลวงหน่อย
ไปเลยฮะเดี๋ยวเราเล็งกันเพชรบูรณ์
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนของแผนที่แล้วเดี๋ยวหมดเวลา
อย่าออกมาอย่าออกมา
ขวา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 อ่ะประมาณตรงนั้นแหละตรงนั้นอ่ะลงมาอีกหน่อยลงมาอีกหน่อย มันจะยาวลงมาอีกนิดนึง นี่มัน พี่คิดว่านะใช่ป่ะทุ่งแสลงหลวงแถวนี้แหละลงมาโอเค ไม่รู้แล้ว
หมดเวลาแล้ว
ทุ่งแสลงหลวงนี่มีพื้นที่ครอบคลุมจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ชื่อ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงไหม
ใกล้ใกล้ใกล้
อ่ะทุ่งแสลงหลวงอยู่บริเวณนี้ของแผนที่ถูกต้องหรือเปล่าคะ
อืด
ปั๊บ ทับไปโดนเนี่ยก็ถือว่าโดนเพราะว่าเรากะกัน
ในตัวกัปตันมากครับหล่อและยังฉลาดด้วยนะครับ
ก็เลยทำให้ ไม่แส ลงใจ
ไม่แสลงใจ
ไม่แสลงใจเพราะว่าทุ่งแสลงหลวงนะคะก็คือทุ่งหญ้าสวรรณาของเมืองไทยนะคะเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศครอบคลุมพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ที่มาของชื่อสันนิษฐานว่าตั้งชื่อตามพันไม้ชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในป่าแห่งนี้ก็คือต้นแสลงใจนั่นเองข้อนี้ทีมกัปตันวิลลี่ไม่แสลงใจนะคะเพราะว่าได้3คะแนนเต็ม
มาแล้ว
เดี๋ยวดูซิว่าข้อนี้ทางนี้จะมีกลยุทธ์อะไร ในการแข่งขันข้อนี้ เราจะไปที่สถานที่อีกที่หนึ่งนะคะไปดูกันว่าเป็นที่ไหนกันค่ะ
ทำอะไรวะ น้ำตก
อุ้ยตาย กดไปก่อนเลย คุณโก๊ะตี๋ ที่ไหนคะ
น้ำตกทีลอซูครับ
จริงเปล่าจริงเปล่า เห็นด้วยไหม เห็นด้วยเหรอ น้ำตกอะไรนะ รับไปก่อนเลย1คะแนนนะคะ และเดี๋ยวพาช้างไปเที่ยวน้ำตกทีลอซูด้วย
มีบันไดด้วยอ่ะ
แผนที่อยู่ไหนอะครับ
หนูทางนู้นลูก30 วิพี่โก้
ก็ตามอีกตามอีกนิดนึง ตามอีกตามอีก จังหวัดตาก
นี่นะ
แปะ ประมาณนั้นแต่ว่าไม่แน่ใจว่า
ไป
อยู่ที่ไหนอะทีลอซูอะ
จังหวัดตาก
จังหวัดตาก
เคยไปเที่ยวที่น้ำตก
เคยไป
ทีลอซูด้วยเหรอคะใครเคยไปบ้าง
ไปค่ะน้ำตกทีลอซูก็คือมันใหญ่มากแล้วก็ระหว่างทางอ่ะมันจะมีน้ำตกชื่อว่าทีลอจอค่ะมันจะเป็นแบบทุกเวลากี่โมงมันจะมีสายรุ้งขึ้นระหว่างที่เราล่องแพไป
เป็นน้ำตกเล็กๆ
เป็นมหัศจรรย์รุ้งกินน้ำ
ใช่น้ำตกสายรุ้งเขาเรียกอย่าง
ที่น้ำตกทีลอซูรู้ข้อมูลเยอะ ว่ามีมหัศจรรย์รุ้งกินน้ำที่น้ำตกทีลอซู
ใช่
แล้วก็น้ำตกนี้เนี่ย ตัวน้ำตกเนี่ยกว้าง500 เมตร
ใหญ่มาก
มีความสูง300 เมตร
ค่ะ
ถือว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะแล้วก็เป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 6 ของเอเชียตั้งอยู่ที่จังหวัด
ตาก
โอ้ไม่ไกลไม่ไกล
อุ้มผาง
อุ้มผางถูกต้องถูกหมดเลย อุ้มผางจังหวัดตากซึ่ง จะอยู่ตรงนี้ของแผนที่หรือไม่ ไปดูวงกลมสีแดงกันค่ะ
โอ้จุ๊บ
แต่รู้ว่ามันอยู่ด้านนี้ติดพม่า
แต่แม้ว่าจะวางช้างไม่ถูก ก็ตอบถูกแล้วก็เคยไปเที่ยวมาแล้วว่าสวยมากด้วย
เลิศนะ
แล้วก็นำอยู่ด้วย 21-19 นะจ๊ะ ไปเที่ยวกันต่อดีกว่าพา
ไปครับ
เที่ยวกันต่อดีกว่า ดูแล้วกดให้ทันว่าสถานที่ต่อไปนี้คือที่ไหนค่ะ
ตลาดอะไรวะตลาด
คุณโก๊ะตี๋คะอะไร
ตลาดร่มหุบ
โอ้ ใช่ว่ะเก่งจริงเก่งมาก
ตลาดร่มหุบ รับไปก่อนเลย1 คะแนนวางให้ถูกด้วยอยู่ตรงไหนอ่ะเร็ว
ไม่ออกนะว่าอะไร รู้เหรอ
ตรงกลาง
ก็ได้มา
ตรงนี้ไม่ขึ้นอีกนิดนึงเอาประมาณนั้นแหละไปขวา
ยังทัน
มันเล็กที่สุดเป็นจังหวัดที่เล็กสุดอันนี้ยากมันเป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทยนะ
ด้วยเหรอ
สมุทรสงครามใช่ค่ะ
โอ้ข้อมูลเขาแน่นจริง
มันเล็กจังหวัดมันเล็กการจะวางไปทับโดนนี่มันยาก อ่ะไปดูกันสิว่าตลาดร่มหุบอยู่ตรงนี้ไหม โอ้ยโอ้ย
มิดเลยทีเดียวครับ
เอาให้มิด
ยากแต่ก็ถูกอ่ะไหนเล่าสิว่าตลาดร่มหุบยังไงนะ
ก็คือรถไฟมา
ส่งสัญญาณ
เขาก็แกงขายกันต่อไปขายไปเรื่อยๆจนมาประมาณแบบ
ใกล้ๆเนาะ
ใกล้ๆแล้วรถไฟก็จะถามบีบแต่ปิ๊บปิ๊บจะหุบไม่หุบแม่ค้าก็บอกเดี๋ยวที่กูกำลังจะหุบ
คือแม่ค้าบางคน
ถ้าไม่หุบกูชนนะ
คือเขาจะหุบแล้วก็เก็บเร็วมากแล้วพอรถไฟไปปุ๊บกลางใหม่
เหมือนไม่มีอะไรเกิด
ด้วยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นขายกันต่อราคากันต่อรองเท้าแตะก็ได้อีกข้างหนึ่งหรือบางทีเนี่ยบางสินค้าก็ไม่ได้เก็บด้วยซ้ำไปวางและให้รถไฟเนี่ยคล่อมไปเลยก็เป็นสิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติตื่นตาตื่นใจมากว่าดำรงชีวิตกันอยู่ได้อย่างไร
Amazing Thailand
ซึ่งตรงนี้หารู้ไหมว่ามันคืออีเวนท์ที่เราทำให้คนทั้งโลกมาดูเรา และก็ทำให้ทีมกัปตันโก๊ะตี๋ตอบถูกไปด้วยได้คะแนนเต็ม3 คะแนน ไปดูดีกว่าว่าสถานที่อีกหนึ่งสถานที่ที่เราจะไปกันคือที่ไหนคะ
ใช่ละ ใช่ละนั่นแหละ
ค่ะ โก๊ะตี๋
เดี๋ยว อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
ผาแต้ม
จะตอบว่าผาแต้มโอ้ย
ผาแต้ม
ใช่ป่ะ
ใช่
ผาแต่งหรือเปล่า
ผาแต๋วป่ะผาแต้ม ผาแต๋วหรือเปล่า
ผาแต้มครับ
ถูก โอเค
1 คะแนน เอามาวางให้ถูก
ขวาเยื้องเยื้อง ขวาเยื้องบนบนน่ะ
ตรงนี้ ตรงนี้เลยแถวเนี้ย เนี่ยคืออุบลแต่ไม่รู้ตรงไหนอุบลมันใหญ่
อ่ะ ก่อนจะเพลงตกอีก
ตรงนั้นอุบล
มันยังไม่ติดกับชายแดนใช่ป่ะ
ไม่แน่ใจ
ตรงนั้นไม่น่าจะ
อุบลแหละคือตรงนั้นคืออุบล
อุบลน่าจะเหนือกว่านั้น
ตรงนั้นคือที่ไหนนะ
อุบลราชธานี
อุบลราชธานีเอาไปดูว่าผาแต้มอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะคะจุดแดงมาสิ เพราะอะไรถึง
โอ้โห
เกือบถูก
จุดเด่นของผาแต้มเนี่ยนะคะก็คือสามารถรับชมพระอาทิตย์ขึ้นได้เป็นจุดแรกของประเทศไทยนะคะ
อาจจะมีส่วน
เพราะฉะนั้นผาแต้มเนี่ยก็อยู่ทางตะวันออกสุด ของประเทศไทยที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ จุดที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างของที่นี่ก็คือภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์ผาแต้ม ซึ่งเป็นภาพเขียนสีโบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์อายุราวๆ 3,000 ถึง 4,000 ปีแล้วก็มีมากกว่า 300 ภาพและเป็นระยะทางยาวสูงสุดกว่า 180 เมตร
โอ้โห
ชาวต่างชาติเขาก็มาดูประวัติศาสตร์นะคะก่อนประวัติศาสตร์นี้กันนะคะที่ผาแต้มนะคะแม้ว่าจะวางจุดไม่ถูกแต่ก็ทำไปได้อีก1คะแนนตอนนี้นำไปเป็น 25-19 แล้วจ้า มี ให้เก็บอีก2คะแนนกับการฟังเพลงเพราะๆของเราไปด้วยดูว่าเพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่มีชื่อว่าอะไร
จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญา
ของเราเมื่อสายัน
พ่อ เปลืองเวลาขอตอบ
นี่
สัญญาเมื่อสายันครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ชะงักอ่ะ
ดูหล่อดูหล่อเลย
สัญญาเมื่อสายัน2คะแนน
จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำได้ไกลกันจนตะวัน ตกดินกลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นรักสิ้น ดินฟ้า